สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
จ้าพี่น้องจ๋ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วสิพามาหักยอดกวางตุ้งพ่อแม่พี่น้องจ้า
อีกแล้วไหมล่ะ
สิพาอันสิพามาอัน อันฝนกระตกแดดก็ออกหิมะกระตกลูกเห็บกระตกพ่อแม่พี่น้อง
บ่ย่านพ่อเม็ด
บ่ย่านพ่อเม็ดย่านอย่างเดียวคือย่านบ่ได้พาพวกเจ้าเข้าป่าเข้าดงพามาหาทำมาหากินอยู่ข้างทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางมันกำลังแตก
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับอันยอดอันยิงยอดพักกวางตุ้งโอ้โห
เนาะ เลิศคัก
ดังดังก็ยังเสียงฮักพักกวางตุ้งให้พ่อแม่พี่น้อง
สนั่นดังลั่นโลกามัน
กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจกดกระดิ่งให้ดังเปี้ยงปังไปเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกการสนับสนุนจากใจสองสาวเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณอย่างมากค่ะไปสิพาไปเก็บผักแล้วเว้าหลายเจ็บคอ โอ้ยมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฝนตกแดดออก ยอดกวางตุ้งอวบอันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย สิพาหักแบบรั่วๆเด้อจ้าเด้อแล้วก็สิพาไป จังสิพาไปนั่งเด็ดโอ้ยอันบางท่านเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เด็ดลงเลิกๆแน่มันอ่อนอยู่ว่าซั่นโอ้ยเข้าใจอยู่เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า บางเที่ยก็ปล่อยไว้เพิ่นแตกนะว่าซั่นดอกบ่แม่นหยังดอก <laughs> แน่จ้าบางพี่ พุ่นน่ะพามาทำมาหากินอยู่ข้างทางคือเก่า พูดน่ะอื้อจะแม่นเพิ่นคัก ไปจ้ามาทางพี่ หยอดต่ำๆนี่อันหยอดต่ำๆนี่ต้องหักออกได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิได้แตกนี่ เฮาจังสิได้มาเก็บอีกเทื่อหน้านะจ้ะเนาะ นี่เห็นบ่นี่บ่ได้เด้นี่พุ่นน่ะ อวบขนาดได้พุ่นน่ะ อื้อยอดเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะเฮ้ย เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่ พูด หักแบบรั่วๆไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พูดแล้วก็สิพาพวกเจ้าไปนั่งเดทไอ้นั่งหลอกว่าแม่นนั่งเดทเว้าไป จักไผสิย่านเว้าแจ้งเว้า น้องสวยก็คือจังไปทางน้องสวยปุ้ยพุ่นน่ะเบิ่งลำต้นเพิ่น พุ่นน่ะเบิ่ง น้องสวยก็ไปทางน้องสวยแล้วไปคนละทางจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ อุ้ย ฟังเสียงฟังเสียง พูน รถกำลังบ่ทันได้มา <laughs> ฟังเสียงกับพวกเจ้านะ ดังโพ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 บ่ เฮ้ยพี่ เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่ สอนบ่นี่ สุดยอดโอ้ยฝนตกทากระเซ้าบางหนึ่งนั่น ตอนแรกว่าโอ้ย ฝนตกบ่เซ้านี่ไปเก็บจังใดเนาะ สิบ่เปียกซะบ่เนาะฝนตกเปียกหัวโปกบ่สิว่าอีกละ อืม เบิ่งแน่เนี่ย พูนน่ะ สับลาบอยู่ เอ้ย มาเอาข้างหลังนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่เบิ่งแน่นี่พุ่นน่ะสุดยอดของความอ่อนมือไอ้ ผู้บ่าวมาจอดรถซ่อมข่อยว่าผู้บ่าว มาเด้อจ้าเด้อ พูด มาหักยอดกวางตุ้งกับสาวจอยพุ่นแหละ สาวจอยสาวจอย อือหือ พูนน่ะ เป็นได หักกันซุ่มมันนั่น ต้นน้อยๆอ่อนๆจังซี่นะจ๊ะเนาะนี่เบิ่งจังซี่ พูนน่ะ เฮ้ย พูน หักให้มันแตกว่ามันยังดอกนี่ พูนน่ะ โอ้ยเบิ่งกอนี่ จะแม่นเลางามคักหลายนี่แต่ว่า แม่งกินอัน พูนน่ะ พูนน่ะ โอ้โห แม่งกินนู่นข้อสั่นกินใบของเพิ่นหมดแล้ว สุดยอดเลย นี่ นี่นะ อืมบ่เอาบ่ได้นี่อวบขนาดนี่เบิ่งแน่นี่ ผักอันนั้นผักเกิดขึ้นอันธรรมชาติเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เข้าไปเก็บในสวนผู้ใดเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ไปลักของเขาเจ้า ผักเกิดธรรมชาติเกิดขึ้นตามธรรมชาติจ้า พูดนะ เก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเล่มไปนี่แล้วอู้บงยอดนี่ คืออวบเท่านี้แม่ พูดนะอื้อ หลอกแกะออกก็สิงามคือเก่า จ้ะเนาะ หักแป๊บๆเดี๋ยวเครื่องกระตาแล้วเพราะว่ายังรู้บ่เพราะว่ามันนั่นมัน มัน มันพันได้หลอกใบมันหล่นมันอวบเกินไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องแน่นี่ พูดนะ หักบ่ได้ งามกระดอกกระเดี่ย พูดนะ อันต้นนี้หน่อยนี่ก็เต็มอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่น โอ้ยเอาละอ้ายเอ้ยมึงแน่นี่จ้ะ ปั่นจักรยานเอ่อนั่นน่ะ ซอยก้นสาวจอยเด้อพุ่นแล้ว <laughs> เบิ่งแน่นี่ เบิ่งนี่โอ้เบิ่งแน่นี่ พูดอะ นี่ลำต้นเพิ่นน่ะ สุดยอดอีหลี ช่วงนี้คนกำลังเลิกงานพ่อแม่พี่น้องจ้าก็คือจังจอยกับอัน น้องสวยหั่นล่ะ เลิกงานแล้วก็พาพวกเจ้ามาเก็บเลย โอ้ย เบิ่งแน่นี่เบี้ยนิดหน่อยกำลังขึ้นเต็มซาบลาบอยู่นี่ ย่างผ่านบ่ได้เด้นี่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ผ่านบ่ได้มันอวบมันอวบ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้โห บ่เอาบ่ได้เด้นี่ พุ่นน่ะ หวานหวานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นกินแซ่บกินนัวหลาย จอยนั้นสิกินเพื่อพวกเจ้าเด้อ กินเพื่อหลายๆเด้อจ้ะ ต้นน้อยๆกำลังเกิดอยู่ มื้อนั้นที่มาเก็บกับน้องกันนั่นนั่น ก็ยังหลายอยู่คือเก่าอยู่จ้ะเพราะว่าพากันเลือกเอามื้อนั้นเลือกเอาแต่อ่อนๆอวบๆคักหลาย มื้อนี้ก็ต้องมาเก็บเอาซุมมันเห็นบ่นี่ พูดนะ เก็บแป๊บๆที่นู่นกัน กระบุงจอยแล้วพูดนะ สับลาบอยู่ โอ้ลมแหม ลมจ้าลมพูดนะ สุดยอดอีหลี กำลังเกิดซาบลาบกำลังแตกขึ้นมาเบิ่งเบิ่งก่อนนี่ใส่เบิ่งแหนงเพิ่น พูดนะ สุดยอดอีหลี ไม่เอาได้ยังไง อืม สลัดแหนมมาเมื่อกี้มึงไง บ่เอาไปได้เด้มึงแน่พุ่นน่ะ อืมโห ไม่เอาไม่ได้สวยจะสวย พากันบ่มีรองเท้าบูทได้มื้อนี้ ใส่รองเท้าอันนี้ละมา สิพากันไปหาซื้อรองเท้าบูทอยู่กับน้องสวย มึงแน่นี่ พุ่นน่ะ โอ้โหฟังเสียงเพิ่น โอ้ย คักอีหลี อือหือ พุ่นน่ะ สุดยอดเลย พี่ อืม พุ่นน่ะ จะแม่นเขาฟีดคักหลายเด็ดยามใดก็คือเก่าแตกดังโพะโพะอยู่ นะ เอ้ย อะไรจะจะอ่อนขนาดนี้ หมดไปหมดไป เก็บเอาหม้องนี้ให้มัน โอ้ยพี่น่ะ นี่จ้ะ พุ่นน่ะ สุดยอดป่ะ เก็บพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ในกระบุง เก็บแป๊บๆจ้ะหลายแล้ว สุดยอดอีหลีพุ่น กำลังแตกขึ้นโอ้นี่มานี่ก่อน กำลังแตกขึ้นมาหลายอยู่แล้วจ้ะเด้อ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี อือหือ คุณน่ะ เห็นบ่จ้ะ กันไอ้ไอ้พากันเด็ดเอาแต่ยอดมันมื้อนั้นเนาะ อันแหนงมันก็กำลังอวบกำลังอ้วนอยู่พุ่นน่ะวิ ใช่ล่ะเห็นอยู่เมื่อกี้ทั้ง ใช่ล่ะ นี่จ้ะเบิ่งได้นี่ พุ่นน่ะ เอาบ่ได้นี่หวานดีนี่ หักดักโพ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  รถเงียบไปแล้วมีแต่เสียงยินแต่เสียง ยอดหักยอดกวางตุ้งบัดเทื่อนี้เฮ้อ อืม จ้าหนึ่ง พูนน่ะ สุดยอดว่ะ งามอีหลีนะจ๊ะเนาะพุ่น อีพุ่นน่ะ เกินไปแล้วสวยเกินไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปต่อจ้ะไปต่อ มึงสามต้นนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เอ้ยเบิ่งสองยอดนี่โอ้โห มันคืองามคักแท้ สุดยอดอีหลีเบิ่งแหน่ อืม สิหล่นกระตาแล้วเดี๋ยวสิพาไปนั่นไปลอกพ่อแม่พี่น้องเด้อ เราจะพาไปลอกนะจ๊ะ นั่นนี่เบิ่งพี่ โอ้ยลมแม่ ขอโทษขออภัยแล้วจ้ะเด้อลมกำลังเริ่มแรงมาแล้ว โอ้ยพี่นะ สุดยอดบ่ จะสวยเกินไปแล้วนะ พูนะโอ้ย เด็ดขนาดเด็ดขนาด มาพ่อแม่พี่น้องพามาหลอกละ มันสิหล่นกระตาละ เบิ่งแนบน่ะ สุดยอดอีหลี เลิศขนาดนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อขี่รถผ่านไปผ่านมามาเก็บผักกับสาวจอย สาวจอยเสียงแจ๋วเว้าแว่วแววอยู่ผู้เดียวก็เป็น เพิ่นมีความสุขหลายค่ะเพิ่นได้เก็บผักงามนะ พวกเจ้าก็มีความสุขที่ได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ อาจารย์มานั่งลงกับพื้นบ่ได้คือมื้อนั้นได้ หญ้ามันเปียกพ่อแม่พี่น้องก็ส่งเปียก ส่งก็คือกางเกงนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวกางเกงเปียกไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวกางเกงเปียกจ้า เห็นบ่ล่ะพวกเจ้า อ่ะให้เบิ่งไล่นี่เนาะจังคัก สุดยอดจ้ะสุดยอด เลือดอีหลี ยอดอ่อนๆกำลังแตกขึ้นสับลาบอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องเด้ ทั้งแหนง สุดยอดอีหลีพวกนี้ เฮ้ย คักบ่พวกเจ้าว่า อีหลี มาเด้อจ้าไอ้สิบล้อมา เก็บผักกับมันมันน้องจอย กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดวัสลุมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณหลายๆทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณหลายๆ ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยร่ำรวยเบอร์นะจ้าเด้อ ขอให้มีความสุขในชีวิตประจำวัน บ่มีก็ต้องเฮ็ดให้มันมีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าซุมื้อนี้โลกมันอยู่ยาก <laughs> เบิ่งน้องจอยกับเบิ่งน้องแพทนี่พวกเจ้าก็มีความสุขแหละ พวกจอยจะพาว้าวคือฟ้ามืดมาแล้วบัดนี้ตายแล้ว สิตกอีกแล้วบ่ฝน อาฟ้าวเด้อสวยสิเปียก มาตกค่ำสวยบ่ได้เด้ เฮ้ยพุ่นน่ะเบิ่งแน่น่ะ อันนี้อันแกงโดนอันต้นหนึ่งโดนมื้อนั้นหนึ่งใส่ปลาพ่อแม่พี่น้อง อันกันหนึ่งใส่ปลากับกว่าปลาจะสุกมันก็เกือบสี่สิบนาทีนะจ๊ะเนาะผักกันว่าเปื่อย แบบว่าพอได้เคี่ยวยากเลยว่าซั่นเถาะ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หวานบัดทีนี้โอ้ยหวานกรอบแซ่บก็อัน แซ่บก็ผักกวางตุ้งบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ แซ่บสุดยอดเลยนี่ ดินเขาเจ้าดีคัก ยอดผักนี่สุดยอดเลยหวานดีขนาด ตรงนี้นี่ปลูกบัวพ้นอ้วนนี่ <laughs> ผู้ใดขี่ผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็เบิ่ง เบิ่งไว้นางหัวดำเฮ็ดอิหยังอีกน้อมื้อนี้ พามาเก็บพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักกวางตุ้งจ้าอ้าย พุ่นน่ะ อื้อ ดอกออกแล้วก็สวย สุดยอดอีหลี เลิศขนาด <laughs> เลิศกว่านี้ก็มีเด้อจ้าเดี๋ยวสิว่าปีนเขาไปเก็บมาตั้งเทิงพุ่นมันแม่นหยังดอก ทั้งเขาพาได้ขึ้นไปพัทยาอยู่ ปีนขึ้นไปนั่นนั่น ทั้งเขาก็สิเบิ่งบ่ได้เลยล่ะนั่น สุดยอดสุดยอด ไปต้มไปผัดเอาไปแกงไปทอดไปเฮ็ดแกงส้มแต่ว่าหนึ่งไส้ปลานี่สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนึ่งไส้ปลานี่เลิศที่สุด <laughs> เบิ่งยังไง บ่เคยเห็นสวยติวันแล้ว <laughs> เพิ่นเพิ่นหยองเจ้าของได้พ่อแม่พี่น้องเด้ ปากแดงๆถูกใจไหมพี่ คนดีมีแฟนหรือยังมีผัวละจ้า <laughs> มีความสุขหลาย อ้าวอ้าวอ้าว สวยเอ้ยฝนสิตกข้ามหัวสวยละ สุดยอดบ่ เห็นไดเบิ่งแน่น่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อี พอแล้วเอาออกบ่หลายบ่ได้ เดี๋ยววิตามินเหี่ยหมด ว่า โอ้ยเอาล่ะรถเอ้ย พากันฮอดเฮือนจักเที่ยบ่เดี๋ยวนี้ ใจนะแห้งนั่งอยู่ติดถนนมันเป็นถนนใหญ่นะจ้าเด้อบ่มีคนมายางบ่มีหมามายางมาขี่มาเหี่ยวใส่นะจ้าเด้อ บ่มีจ้าสะอาดปลอดภัยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่ติดถนนใหญ่บ่มีไผเขาพาหมามายางดอกบ้านคนก็แถวนี้ก็บ่มี มีแต่ถนนรถนั่นแหล้ว ขี่แตกสะสาดสะสาดอยู่นี่มันเป็นทางลัด เขาเจ้าก็คนเขาก็เลยใส่เส้นทางนี้หลายนะจ๊ะเนาะ เขาเจ้าก็มาใส่เส้นทางลัดหลายเพราะว่ามันก็ ไปฮอดบ้านเร็วคันออกถนนใหญ่ถนนมอเตอร์เวย์หลาย ก็รถมันก็ติดช่วงนี้ติดคักแล้วนี่มอเตอร์เวย์นะ ตั้งแต่แถวในเมืองบ้านจอยนะโอ้โหจากไอ้หน้าซอยหน้าบ้านลงไปฮอดในเมืองนั่นปาดโธ่ อีพ่ออีแม่ข่อย บ่อยากพากจ้ะ โพดโพบักโม่บักแตงบู๊ยสุดยอดบ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งอยู่ข้างหลังนี่เขาสิเด็ดไม้เบิ่ง อุ้ย สุดยอดอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ ดังโพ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 อยู่ ขนาดว่าเสียงรถดังๆนะเสียงยอดกวางตุ้งเขายังดังก็เสียงรถกันแล้วกันล่ะ พุ่นน่ะดอกกำลังออกดอกเหลืองๆดอกก็แซ่บแท้เลย พุ่นสุดยอดบ่จ้าสุดยอดบ่แป๊บนึงเด้อ เนี่ยเมนฟังเรื่องพี่อยู่ ตายังสอดส่องมาเบิ่งทั้งพี่อยู่ ยังเห็นอยู่ มาแล้วพ่อแม่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว คุณน่ะไปล่าวมาเมื่อกี้นี่ อยู่ข้างๆกระต้านี่แหละบ่ได้ไปไกลดอก ย่างไปวินาทีครึ่ง พอฮอดต้นกวางตุ้งแล้ว วินาทีครึ่งพะนะ สุดยอดปะ อี เดือดอีหลี กินแซ่บกินนัวฝรั่งนี่กินบ่เป็นดอก ซื้อแต่อยู่น้ำห่างหั่นล่ะ คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายถ้ารู้จักทำมาหากินนะจ๊ะเนาะ เสด็จไปหาซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่มาใส่อยู่พวกเจ้าบ่าเปิดคลิปไม่แม่กับพ่อแต่เสื้อผ้าตัวเก่าตัวเก่า มันนุ่นดีจ้าก็เลยใส่แต่เสื้อผ้าตัวเก่า ชุดทำงานชุดนอนชุดเที่ยวชุดเข้าป่าชุดเดียวกันพะนะสิว่าเออบ่ลิ้นนะจ้าได้บ่แม่นใส่บ่ได้บ่ได้นี่มันฮ้อน โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะฝากไปซ้ำนี้ได้จ้าได้กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากดรัวๆดังๆไปเลยนะจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อรักค่ะ